สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเลขเด็ดบนล่างหวยมาเลสูตรเข้าชัวร์ค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะเราไม่ได้คำนวณกันมาหลายงวดแล้วนะคะ แต่ก็มีเลขเข้าทุกงวดค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาคำนวณดูผลนะคะ ของงวดที่ผ่านมากันก่อนเลยค่ะ ก็จับคู่นะคะ บวกกันตามลูกศรเลยค่ะ ก็จะได้เป็น สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด ห้าบวกสามเท่ากับแปด ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า ศูนย์บวกหกเท่ากับหก สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สามบวกหกเท่ากับเก้า ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดนะคะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการจับคู่ตัวเลขเป็นเลขเด็ดเลยค่ะ ก็จะได้เป็น เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แปดห้า ห้าหก หกสาม สามศูนย์ สองเก้า เก้าหนึ่งค่ะ และตัวเลขนะคะบนล่างที่เข้าค่ะในงวดที่ผ่านมานั่นคือ แปดห้า และสองเก้าค่ะ ก็เป็นตัวเลขนะคะที่เข้าเต็มๆเลยค่ะในสูตรนี้ไม่พลาดเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเลขสองตัวบนล่างนะคะ ในงวดที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้กันเลยค่ะ ก็จับคู่ตัวเลขบวกกันเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็น เก้าบวกแปด เท่ากับสิบเจ็ด ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ สองบวกห้า เท่ากับเจ็ด สามบวกสี่ เท่ากับเจ็ด ห้าบวกสอง เท่ากับเจ็ด สามบวกสอง เท่ากับห้า ห้าบวกสี่ เท่ากับเก้า แปดบวกห้า เท่ากับสิบสาม ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ แปดบวกสี่ เท่ากับสิบสอง เก้าบวกสาม เท่ากับสิบสอง สองบวกสอง เท่ากับสี่ และห้าบวกห้า เท่ากับสิบค่ะ เลขเด็ดนะคะ สองตัวบนล่างที่เราได้นะคะ นั่นคือ เจ็ดเจ็ด เก้าสาม เจ็ดสี่ สองสอง ห้าสี่ สองสี่ สามสอง สี่สอง สี่สี่ สี่เจ็ด สามเก้า นะคะ รอผลนะคะในวันที่ ยี่สิบสาม นี้ค่ะว่าตัวเลขที่เราจับคู่ให้นะคะ จะมีตัวเลขที่เข้าบ้างไหมค่ะ แต่นี่นะคะก็เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ใครอยากจับคู่ตัวเลขไหนเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆ กับช่องงวดนี้รวย